สู้ใครก็บ่ได้
ไปได้หลาย
ตัวหนึ่ง ประมาณนะครับ อู้ อยู่บ่ครับอุ้ยผมครับสวัสดียาม เที่ยงครับประมาณเที่ยงครับผมมื้อนี้ผมก็มาหาสิดเบ็ดครับ อยู่ไม้ห้วยครับเป็นไม้เก่าครับผมที่ผมมารอบนั้นครับที่ได้ปลาก็ถือว่าหลายเติบอยู่รอบนั้นครับก็เลยว่าสิมา ลองเบิ่งอีกจัก เที่ยหนึ่งครับผมมันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าน้ำมัน ขึ้นหลายเที่ยแล้วครับแต่กี้มันบ่หลายปานนี้น้ำครับ จักสิมีโตบ่เด้อครับ นี่ครับเงี่ยมื้อนี้ก็สิเป็นขี้เดียนครับนี่ครับเป็นขี้เดียน เบ็ดมื้อนี้ผมก็มาคันเดียวครับเป็นเบ็ดฝรั่งครับ ไปครับไปเบิ่งนำกันครับว่า เฮาสิมีผลงานบ่ครับคลิปนี้ครับไปครับผม อู้ อยู่บ่ครับอุ้ยหนักๆน่าสิอยู่ อุ้ยมาแล้วครับผม อุ้ย ลงแป๊บเดียวนี่ครับผมผมพอหอด หาที่ นี่ครับ เป็นปลากระแง่งครับใส่สวยเลยใส่นี่โอ้ยสุดยอดครับ ไปครับเก็บครับ โอ้ลงแป๊บเดียวครับ ตอดสองเทียครับ ขึ้นเลย โอ้ยบ่อยู่เสย บ่อยู่อีกอะ อุ้ยมาแล้วครับ แต้มสอง ปลากระแง่งครับผมโอ้ใส่ใส่สวยเลยครับผม ไข่เต็มท้องครับรุ่นนี้ไข่เต็มท้องหรือขี้กระเดียเต็มท้องครับ มันกัดของผมไป หลายเติบครับขี้เดียนนะครับส่วนสีได้ตัวมันมา ครับ ไปครับเก็บครับ แต้มนี่ อยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่ เออไอ มาแล้วครับผม แต้มสามครับผม ใส่งามนะครับใส่สำกัดครับนี่ อืมเพื่อผมสิ แต่ จอบมันกินได้กินยากครับ ดึงขึ้นมากผมไม่อย่างครับนี่มันกินจังไดนี่ กินตอดยิ่งยิ่งยิ่งแล้วก็ไป ไปครับเก็บครับผม อยู่บ่ครับแต้มนี้ โอ้ยไปแล้วครับผม ใส่สวยนะครับใส่นี่ ซ้ำกันเลยครับสี่ตัวซ้ำกันใส่ซ้ำกันเลย อืม อือ ครับเก็บครับผม โอ้ยโอ้ยหัวแล้วครับปลายังกิน นี่ครับแนวมันกินครับ ปลาขาวครับตอด ตอดแล้วก็ไปตอดแล้วก็ไปบ่อยู่จักเทียครับนี่ครับ อยู่แล้วครับบัดนี้อืม หูแล้วครับโตกินเมีย ปลาขาวครับเก็บครับผม แล้วอยู่แล้วตัวนี้อยู่ อุ้ย โอ้ย หลุดหลุดหลุด อืมเกินคาดครับ เกินคาดครับ เกินคาดครับ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อู้ นี่ครับผม มาจะใส่บะหูครับผมเตกะ มานครับมานปลารถครับใส่สวยเลยครับใส่นี่มั้งครับ อืมมานครับมานครับเก็บครับผม อืมมาจะใส่บะนี่ ครับ เอาลงกินเลยครับ จักปลายังเด้อดึงบักแห้ง โอ้ ปลากระแยงครับผม อุ้ยเอาลง ดึงเลย ดึงแห้งเลยครับ อือใส่สวยครับ ใส่ซ้ำกันมันนะครับซีโตให้แล้ว นะครับเก็บครับผม ปลายังเลย อุ้ย อุ้ย เอ้ย ปลารถอีกแล้วครับผม นี่ ครับผม ใส่สวยเลยครับปลารถอืมมันมานะผม อี ดึงบักแห้งนะครับบางหนึ่ง ครับเก็บครับผม ปลาอะไรปลาอะไร ปลากระแยงครับผม ใส่นี่โอ้ยสวยครับใส่นี่ครับอืม งามครับใส่นี่ครับ ไปครับเก็บเก็บครับผม อุ้ย อุ้ย เอ้ย ปลารถครับผมมือ ลุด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  อืมนี่ครับ ปลารถครับใส่สวยเลยครับ อืมเกือบหลุดเหลือน้อยเดียวครับมิน นะครับเก็บครับผม มาแล้วครับจักปลายัง โอ้ยปลากระแยงครับผม อู้มีแต่ใส่หนีนะครับมึงครับ ประมาณสองนิ้วครับผม นี่ครับคือใส่เดียวกันหมดเลย ที่ได้มานะครับ ครับผมเก็บครับผม อุ้ย มาแล้วครับผมแต้มแรกของบ่ายนี้ครับผมนี่ครับ เป็นปลากระแยะครับผมใส่สวยแล้วครับนะครับเก็บครับผม โอ้ย อยู่ครับผม อุ้ยมาแล้วครับผมแต้มสองของบ่ายนี้ครับ เฮ้ยแต้มที่สามครับของบ่ายนี้ ปลากระแง่งขึ้นเก่าแล้วครับผมใส่สวยได้นี่ เอ้ย นี่ครับ อืมไปครับผมเก็บครับ แล้วครับผม น่าสิอยู่นะ ตึงๆครับ โอ้ยตึงอยู่ครับ ตึงเปี้ย <laughs> โอ้ย นี่ครับตึงเปี้ย บอกเลย ตึงๆครับตึงอยู่ ครับผมใหม่ละผม อันนี้นะซีเมนต์ปลาแล้วครับ โอ้ย ตัวนี้ก็ล้างมาเลยครับผม บ่กินดีจะได้เป็นไหนก็ล้างแล้วครับไปครับผมเก็บครับผม อุ้ย นี่ เออ เอ้ย อืม เอาละครับผม ผลงานแต้มหนึ่งครับ ขั้นในไพ่ครับแต้มนี้ อืม ปลารสครับปลารสใส่สวยครับ ไปครับผมเก็บครับ มาแล้วครับผมโอ้ยตัวนี้ทาโดนเติบครับ อะไรอ๋อ ปลากระแยงครับผม ใส่สวยแล้วครับใส่นี่ โอ้มีแต่ใส่นี่ทั้งนั้นเลยครับผมได้มา นี่ครับ ใส่สวยครับ ใส่ปิ้งครับใส่นี่ไปครับเก็บครับผม ดูแค่ครับตัวนี้ ดูป่ะ โอ้ยนึกว่าปลาไง ดึงถึงขั้นโยกแล้วครับ โอ้ใส่ซ้ำกันมั้งนะครับปลา เป็นแง่รุ่นหนึ่งโอ้ยไข่เตรียมทอง นะครับเก็บครับผม ครับผมกลับมาเมืองผลงานของเฮามื้อนี้ครับ ครับก็ บ่หลายปานใดดอกครับก็ได้แล้วแรงนะครับ นี่ ปลาโรดประมาณ สามสี่ ตัวครับก็มี ปลากระแยงครับส่วนหลายครับ ก็แล้วก็มีปลากาตัวหนึ่งครับ ครับผมจังไดผมก็สิเมียแล้วล่ะครับจังไดก็ พ้อกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามรับชมคลิปหน้าสิไปหาอยู่หากินทางไหนก็ฝากติดตามรับชมได้นะครับครับสวัสดีครับผม มาเมืองของแม่ผมครับ โอ้ยปากกาหน่อย แล้วก็ปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่งครับ เนี่ย ทับเนี่ย โอ้ สู้ใครก็ไม่ได้
ข้อยได้หลายบ่ข้อย
นี่ครับของแม่ผมแต่ปากกาหน่อยกับปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่ง ประมาณนะครับ สู้ของผมก็ไม่ได้